สวัสดีครับสวัสดีนะครับนักเรียนและท่านผู้ปกครองที่รับชมอยู่ทางช่อง YouTube โรงเรียนอนุบาลลำนารายของเราเช่นเคยครับวันนี้ก็พบกับคุณครูพิมพ์คุณครูพัฒนันธนะสมบัติทิติชัยในวันนี้จะทำการสอนในรายวิชาศิลปะทัศนศิลิ์ชั้นประถมศึกษาปีที่6ครับในหน่วยการเรียนรู้ที่2 2มิติสู่3ม,มิติในวันนี้นะครับเราจะเรียนในเรื่องวิธีการลงน้ำหนักแสงเงา การใช้สีระบายลงน้ำหนักแสงเงาครับตัวชี้วัดนะครับสร้างงานทัศนิลป์จากรูปแบบ2มิติเป็น3มิติโดยใช้หลักการของแสงเงาและน้ำหนักส1.1ป .6 3ทับเรื่องวิธีการลงน้ำหนักแสงเงา การใช้สีระบายลงน้ำหนักแสงเงาครับก่อนอื่นนะครับเราต้องมารู้จักจุดประสงค์การเรียนรู้ในวันนี้กันก่อนนะครับข้อที่1นนักเรียนอธิบายวิธีการใช้สีระบายลงน้ำหนักแสงเงาได้ 2. นักเรียนลงน้ำหนักแสงเงาด้วยการใช้สีระบายได้ สามนักเรียนชื่นชมผลงานการลงน้ำหนักแสงเงาด้วยการใช้สีระบายวันนี้ครูบีมก็มีกิจกรรมนะครับคำถามชวนคิดนะครับมาให้นักเรียนนะครับร่วมกันคิดร่วมกันตอบอีกแล้วครับไปดูภาพต่อนี้กันเลยครับเป็นภาพของแอปเปิลนะครับวันนี้มีภาพเดียวนะครับนักเรียนดูดีๆนะครับให้สังเกตในเรื่องของสีนะครับของแอปเปิลเนาะ ว่ามีสีอะไรบ้างนะครับสังเกตภาพชัดๆเดี๋ยวจะมีภาพไปดูอีกครั้งนึงครับคําถามชวนคิดนะครับในวันนี้นะครับครูพิมพ์ถามนักเรียนว่านะครับสีของแอปเปิ้ลประกอบด้วยสีใดบ้างและส่วนใดที่มีความเข้มมาดูภาพกันก่อนนะครับเอาข้อแรกก่อนนะครับสีของแอปเปิลประกอบด้วยสีใดบ้างนักเรียนมองภาพก่อนครับ ในส่วนของผลแอปเปิลนักเรียนเห็นเป็นสีแดงใช่ไหมครับแต่เอ๊นักเรียนลองมองดูดีๆสิครับเป็นสีแดงเหมือนกันทั้งผลเลยไหมเหมือนไหมครับไม่เหมือนนะครับยังมีสีอะไรเข้ามาแซมด้วยบ้างสีส้มๆก็มีใช่ไหมครับออกเหลืองๆก็มีใช่ไหมครับและในส่วนของใบไม้เออไม่ใช่ใบไม้ใบของแอปเปิลสีเขียวอ่าก็ยังมีเขียวอะไรอีกครับ เขียวอ่อนๆบ้างเขียวแก่ๆบ้างใช่ไหมครับแล้วก็ยังมีในส่วนของแสงสีขาวๆใช่ไหมครับอ่านะครับสุดยอดเลยนะครับทีนี้มาดูกันต่อในส่วนของส่วนใดที่มีความเข้มส่วนไหนครับที่มีความเข้มจะสังเกตเห็นส่วนที่อยู่ด้านหลังใช่ไหมครับหรือส่วนที่ รับแสงน้อยๆนะครับหรือโดนแสงน้อยๆนั่นเองนะครับก็คือในส่วนของเงาเขานั่นเองครับเงาในวัตถุและก็เงาตกกระทบนะครับเงาตกกระทบที่ลงอยู่ที่พื้นเห็นไหมครับสีเทาๆด้านล่างตรงนั้นเรียกเงาตกกระทบนะครับมาถึงเรื่องวิธีการลงน้ําหนักแสงเงานะครับการใช้สีระบายลงน้ําหนักแสงเงาครับวันนี้พร้อมที่จะเรียนกันหรือยังครับ สำหรับวิธีการนะครับลงน้ำหนักแสงเงานะครับด้วยการใช้สีระบายลงน้ำหนักแสงเงานะครับเป็นการลงน้ำหนักแสงเงานะครับในภาพเพื่อให้รูปร่าง2มิตินะเป็นรูปทรงสมิติอันนี้คือหลักการในการทำให้2มิติเป็น3มิตินะนะครับโดยใช้การระบายสีชนิดต่างๆนะครับเช่นดินสอสีสีชอ็อกสีน้ำสีโปเตอร์เป็นต้นครับเพื่อแสดงส่วนที่เป็นอะไรครับ เป็นเงานั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นเงาของวัตถุนะครับหรือเงาตกกระทบนะครับแต่เงาตกกระทบเนี่ยถ้าพื้นผิวเป็นพื้นผิวด้านด้านเนี่ยไม่ได้เป็นพื้นผิวมันวาวเงาก็อาจจะไม่เห็นสีนะครับเป็นสีเทาๆอ่ามาดูต่อครับในการใช้สีระบายลงน้ําหนักแสงเงาเนี่ยนะครับก็ทําได้นะครับด้วยการระบายสีที่มีค่าน้ําหนักเข้มนะครับค่าน้ําหนักเข้มนะครับเข้ม,เข,มเข้มกว่าเพื่อแสดงส่วนที่เป็นเงาของวัตถุ นะครับของวัตถุนั้นๆที่นักเรียนเลือกว่าเลือกระบายนะครับตัวอย่างเช่นสีฟ้ามีค่าน้ําหนักของสีที่อ่อนกว่าหรือน้อยกว่าสีน้ําเงินนะครับจึงใช้สีน้ําเงินระบายในส่วนที่เป็นเงาของวัตถุนะครับหรือการเจือสีนะครับไม่ว่าจะเป็นถ้าต้องการความสว่างเราต้องเจือสีอะไรดีครับสีขาวแล้วถ้าต้องการความมืดล่ะครับเจือสีอะไรดีครับ เจอสีดำอ่าโอเคครับอันนี้เป็นความรู้พื้นฐานที่มันมีอยู่แล้วนะครับเก่งมากเลยครับนะฮะก็นะครับนำมาระบายนะครับในส่วนที่เป็นเงาของวัตถุนั่นเองนะครับเพื่อให้วัตถุต่างๆเกิดค่าน้ำหนักนะครับหรือแม้แต่เอ่อในกรณีบางอย่างเนี่ยอาจจะมีสีอื่นผสมเข้ามาด้วยที่มีสีค่าน้ำหนักเข้มกว่าไปดูเลยครับนี่ไงครับ ตัวอย่างวิธีการนะครับลงน้ําหนักแสงเงาด้วยการใช้สีระบายลงน้ําหนักแสงเงาวันนี้มีน้องมะม่วงกับน้องผู้หญิงอบอวหน่อยนะนะครับน่าจะทานเยอะอยู่นะครับดูแล้วเนี่ยนะครับไม่ค่อยออกกาลังกายนะไม่ดีนะอะมาดูที่น้องผู้หญิงกันก่อนนะครับเอยไม่ใช่มาดูที่น้องมะม่วงกันก่อนนะครับอ่มะม่วงมีสีผลผลแรกเป็นการล่างภาพใช่ไหมครับจากนั้นผลที่สองเราระบายสีอ่อน ขั้นที่1ลงไปก่อนนะครับสีเพื่อให้เห็นสีพื้นฐานของวัตถุนั้นมาม่วงสุกแเริ่มมีความสุกก็ต้องมีสีเหลืองๆใช่ไหมครับมาดูมะม่วงผลที่3เริ่มมีค่าของน้าหนักสีที่เข้มขึ้นนะครับเริ่มมีความเหมือนจริงขึ้นและเริ่มคมชัดสวยงามดูเหมือนจริงขึ้นนะครับใบเริ่มมีความเขียวมากขึ้นนะครับ เงาของมะม่วงเริ่มเห็นด้านล่างเอ๊ยมันยังมีเงาเขียวๆจางๆอยู่อ่ะเหลืองเข้มๆอะไรแบบนี้นะครับและไปถึงมะม่วงผลสุดท้ายผลที่4นะครับนักเรียนจดสังเกตว่าเป็นผลแบบสมบูรณ์แล้วนะครับก็คือมีการลงน้ําหนักของแสงเงานะครับโดยการใช้สีเนี่ยระบายนะครับทับลงไปหรือเพิ่มค่าน้ําหนักให้เข้มขึ้นนะครับหรือแม้แต่กระทั่งแสดงถึงว่าผลมะม่วงเนี่ยสุก ยังไม่เต็มลูกเออยังมีบางส่วนที่ยังเขียวเขียวเข้มเข้ม,ขมอยู่ก็ได้เช่นกันนะครับมาดูในส่วนของน้องผู้หญิงแบล็ข้างน้านะครับข้างล่างนะฮะภาพแรกเราก็วาดหรือร่างภาพไว้ก่อนใช่ไหมครับจากนั้นเราก็เริ่มลงค่าน้ําหนักสีแรกๆไปเลยนะครับลงน้ําหนักไปก่อนนะครับจากนั้นมาดูน้องผู้หญิงคนที่3าม เริ่มใส่สีให้คมชัดมากขึ้นนะครับแต่ยังไม่มีเงาเท่าไหร่อาจจะมีเงาสักประมาณ2ระดับหนึ่งถึงสระดับก่อนอ่อ,อนๆใช่ไหมครับและไปถึงในน้องผู้หญิงคนที่สี่เป็นไงครับชัดเจนเลยสวยงามแล้วก็ดูมีมิติเสื้อผ้าเห็นไหมครับมีเงาเห็นไหมนะฮะมีเงาของเสื้อผ้าถึงแม้จะเป็นเสื้อสีขาวนะครับแต่ก็สามารถเกิดเงาได้อาจจะเจือสีเทาหรือสีน้ำตาลลงไปก็ได้เช่นกัน บริเวณกระโปรงเห็นไหมครับชายกระโปรงหรือกระโปรงที่อยู่ด้านหลังนะครับจะมีสีที่เข้มกว่ากระโปรงที่โดนแสงอยู่ด้านหน้าแล้วก็แก้มของน้องเนี่ยอ,อวบอ้วนอมชมพูน่ารักเชียวนะครับนี่ก็เป็นตัวอย่างนะครับวันนี้คูพิมพ์ก็มีวิดิทัศน์นะครับมาให้นัเกเรียนรับชมวีดิทัศน์กันอีกแล้วนะครับในพระชื่อภาพสีไม้มังคุดกล้วยกล้วยมังคุดจะกล้วยได้ไงภาพสีไม้ ep 2เอา้า อืมเนาะบางคุดไงจะกล้วยได้ไงนะครับต้องขอขอบคุณนะครับที่มาจากช่อง u t u b e เมค์แคร์ด้วยนะครับต้องขอขอบคุณมากๆเลยครับนำวิดิทัศจากช่อง y YouTube เมค์แคร์มาแบ่งปันนะครับเพื่อให้นักเรียนนะครับได้เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับต้องขอขอบคุณนะครับมาณที่นี้ด้วยครับนักเรียนก็ต้องตั้งใจดูนะครับเพราะเดี๋ยวจะต้องนำไปปฏิบัติในกิจกรรมการเรียนรู้ช่วงท้ายครับไปชมกันเลยครับ bad as a sun, come will you come along, and it feels so right, it's like luck is raining on me, go and follow your heart, doesn't matter how far, there is so much love. Your eyes, no way to define what we feel inside, baby. Baby, now I know, baby, baby. Gotta go. There is so much love to give, something's telling me. in my day i love the way you like a song you Ooh. know my heart cause you know me know my heart you're everything in my day i love the way you know my heart yeah all right don't wanna show me now and forever no you'll never be alone all again all day oh yeah all day i all can let I you know, know that you're my boy don't wanna show me a friend together Show me now. know my heart You're everything in my day I love the way you know my heart Yeah, alright Don't wanna show me now and forever Know you'll never be alone all again All day, oh yeah, all day I can let you know that you're my boy Don't wanna show me a friend together กอ้ก็จบลงไปแล้วนะครับสําหรับวีดิทัศน์ชุดนี้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับเจ้าของวิดิทัศน์เป็นอย่างมากเลยครับที่เอื้อเฟื้อวีดิทัศน์เพื่อให้นักเรียนของเราได้เรียนรู้กันครับและเดี๋ยวครูพี่เมียครับยังมีผลงานทัศนศิลป์อื่นๆนะครับที่เกี่ยวข้องนะครับในเรื่องของการลง้ําหนักแสงเงานะครับวันนี้จะให้เน้นไปในเรื่องของดินสอสีไม้เป็นหลักนะครับเพราะเลือกสีไม้เพราะว่านักเรียนเนี่ยน่าจะมีอยู่แล้วนะครับในทุกๆคนเลยครับภาพแรกครับเป็นผลของ แอปเปิ้ลใช่ไหมครับอ่าใช่ครับสวยงามน่ารักน่าไม่ใช่น่ารักน่าทานน่ารักอีกแล้วไม่ใช่อันนี้เป็นกีวีนะครับมีทั้งแบบเป็นผลเต็มผลเลยแล้วก็แบบหั่นครึ่งมาเห็นข้างในด้วยเท่มากเลยนะฮะสวยด้วยน่ากินเนาะนะครับโอ้โหอันนี้มาทั้งหมด3ภาพเลยทีเดียวนะครับภาพแรกเป็นการระบายสีแอปเปิ้ลเหมือนมากเลยนะครับสุดยอดจริงเนาะเจ้าของผลงานเนี่ยนะครับ มีแบบหันครึ่งด้วยโอ้โหเห็นข้างในอย่างนี้นะครับตรงกลางคืออะโวคาโดนะครับผลเขียว,ยวนะฮะและเมื่อผ่ามาจะเห็นมีเม็ดข้างในแบบนี้แลี๋วก็ทางด้านขวามือนะครับเป็นส้มครับน,นี่เป็นน้องมังคุดนะมีแบบหันครึ่งให้ด้วยเห็นไหมครับเผื่อนักเรียนอยากเป็นไอเดียไปต่อย,ยอดในกิจกรรมช่วงท้ายนี่บ้านหน้าน้องกล้วยนะครับน้าทานเนาะหิวเลยอ่ะ อ่าเดี๋ยวเราไปสรุปบทเรียนกันสักเล็กน้อยก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยไปปฏิบัติกิจกรรมกันครับสาหรับสรุปบทเรียนในวันนี้นะครับวิธีการลงน้าหนักของแสงเงาน,นะครับด้วยการใช้สีระบายลงน้ำหนักแสงเงานั้นนะครับก็เป็นการลงน้าหนักแสงเงานในภาพนะครับโดยใช้การ ระบายสีนะครับที่มีค่าน้ำหนักเข้มนะครับเข้มเขมเ้มนะครับเพื่อแสดงส่วนที่เป็นเงาของวัตถุนั่นเองนะครับในบทเรียนนี้นะครับก็จะเป็นพื้นฐานนะครับในการให้นักเรียนนะครับมีทักษะในการระบายสีที่สวยงามขึ้นและสามารถบูรณาการนำไปใช้ในทุกๆวิชาได้เลยนะครับ เมื่อนักเรียนเนี่ยระบายสีใหไไ้ไล่ไล่น้ําหนักแสงเงาของสีได้เป็นแล้วเนี่ยนะครับโดยสีพื้นฐานคือสีไม้ที่นักเรียนมีอยู่ที่บ้านนะครับก็จะช่วยเสริมสร้างให้นักเรียนปฏิบัติกิจกรรมได้ดีขึ้นครับกิจกรรมสร้างสารรค์ผลงานในวันนี้นะครับให้นักเรียนนะครับสร้างสารรค์ผลงานรัศนศินโดยใช้ความรู้เรื่องวิธีการลงน้ําหนักแสงเงาการใช้สี ระบายลงน้ำหนักแสงเงาในหัวข้อระบายสีแสงเงาผลไม้นะครับโดยปฏิบัติกิจกรรมตามวิธีการในวิดีทัศน์ที่ชมไปเมื่อกี้นี้นะครับและจัดวางผลไม้จำนวน2ผลเอ๊ะทำไม2ผลล่ะครับคู่ไม่บอกเดี๋ยวไปเฉลยตอนดูใบกิจกรรม เมื่อกี้ดูไปอันเดียวไม่ใช่อยผลเดียวไม่ใช่เหรออะมาดูในใบกิจกรรมที่9นะครับเรื่องวิธีการลงน้ําหนักแสงเงาการใช้สีระบายน้ําหนักแสงเงาครับวันนี้ทําในหัวข้อระบายสีแสงเงาผลไม้ครับก่อนอื่นนะครับนักเรีก็ตีกรอบผลงานให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ครูพิมมีข้อแนะนํานะครับแล้วก็หมายเหตุเล็กน้อยนะครับก็คือนะครับให้นักเรียนนะครับใช้ดินสอสีไม้นะครับหรือสีที่เรียนมีอยู่ที่บ้านเนี่ยนะครับ นะครับไม่ต้องไปหาซื้อนะครับครูพิมพ์พยายามเลือกโจทย์ที่ซัพพอร์ตกับนักเรียนนะครับเพราะครูพิมพ์เชื่อว่าสีไม้เนี่ยนักเรียนมีกันอยู่แล้วนะครับทางโรงเรียนก็ได้แจกไปเป็นอุปกรณ์การเรียนอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็น่าจะมีแน่นอนนะครับถ้าเกิดเป็นสีชนิดอื่นนักเรียนต้องลำบากไปหาซื้อนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไว้เปิดเรียนตามปกติเราค่อยมาเรียนสีประเทอื่นชนิดอื่นกันครับให้ใช้สีไม้ก่อนนะครับ 2. นะครับควรใช้กระดาษในแนวนอน่าครูพิมพ์วางแนวนอนมาให้แล้ว ะครับและข้ออีกหนึงข้อนะครับก็คือให้จัดวางผลไม้จํานวน2ผลนะหรือจะมากกว่านั้นก็ได้นะครับไม่ว่านะครับแต่ให้เป็นผลไม้ชนิดเดียวกันคือน้องมังคุดนะครับให้มีการทับซ้อนกันสักเล็กน้อยวางเหลื่อมกันเล็กน้อยอันนี้ ไก่อันนี้ใกล้อยู่หน้าเอ๊ะทับกันนิดนึงอะไรแบบนี้หรือจะมีแบบปอกหั่นครึ่งปุ๊บแล้วเห็นเนื้อข้างในขาวๆน่ากินน่ากินแบบตัวอย่างเมื่อกี้นี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับครูพิมอยากให้นักเรียนลองฝึกในการเออลองพิกลูกบ้างพิกผลของน้องมังคุดหรือจัด วางให้สวยงามไปด้วยในตัวจึงสั่งให้ขั้นต่ำ2ผลนะเกินได้นะครับไม่ว่าการแต่เยอะมากเดี๋ยวจะงงกับทิศทางของแสงเพราะนักเรียนเพิ่งฝึกหัดนะครับแล้วก็อย่าลืมกําหนดทิศทางของแสงด้วยนะครับกิจกรรมในวันนี้นะครับก็จบลงไปแล้วนะครับผู้จัดทาต้องขอขอบคุณนะครับสื่อการเรียนรู้เพื่อการศึกษา DL TV มูล,ลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม youtube ช่องเมยควยนะครับและสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการพวสำหรับวันนี้คุณยินต้องลาไปก่อนและพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ